มื้อนี้ยายก็สิพามาอัปเดตเบิ่งกระเทียมพี่น้อง ยายก็สิมาหาหยิบหญ้าหยิบถอนหญ้าถอนหยังออกให้เพิ่น ปีนี้คือต้นใหญ่แท้พี่น้องนี่ต้นใหญ่เด้เป็นแต่หัวใหญ่เด้ปีนี้ งามอยู่เด้พี่น้องนี่ ปีนี้ยายก็สิได้หลายอยู่เด้นี่คันหัวใหญ่นี่ ยายก็สิมาถอนหญ้า ถอนหญ้าแล้วเอาแกะใบล่างมันออกเนาะตามที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ คันเราปลูกกระเทียมเราก็สิแกะใบ ใบล่างเพิ่นออกนะพี่น้อง แกะใบล่างเพิ่นออก ยายก็สิคอยแกะจั่งซี้ล่ะนี่แกะทิ่มนี่ก็บ่รู้ว่าแบบใดคันแกะออกก็รู้สึกว่าเพิ่นงามเพิ่นสิซัดขึ้นเรื่อยๆต้นเพิ่นเบิ่งดูพี่น้องนี่ขนาดปลูกไว้สองต้นยังคู่กันยังงามคักนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องจ๋านี่จ้ะงามคักบ่พี่น้อง ปีนี้ยายว่ามันงามกว่าปีปีที่แล้วยายก็ค่อยมาลกหญ้าลกคาอยู่ถอนหญ้าแกะใบล่างออกให้เพิ่นผักชีก็แกมอยู่โอ้ยสิได้เก็บขายอีกละตัวนี่ที่ยายหย่อนไปก็หลายแล้วเด้อนี่หย่อนก็คือว่าคำว่าเอาออก เอาออกให้มันต้นน้อยเพิ่นก็จะได้ใหญ่นะนี่ยายก็สิแกะแกะออกจั่งซี้ล่ะจ้ะแกะใบล่างเพิ่นออกเพิ่นก็สิได้ซัดแกะออกเลย แกะถิ่มผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปคั้นคั้นส้มเฮ็ดผักดองผักหยังแต่ยายว่ามันหยำยากนั่นล่ะมันเหนียวผู้ลางคนเพิ่นมักมักดองใบกระเทียมเฮ็ดส้มผักนี่ยายก็สิแกะออกนี่ใบเหลืองๆนี่จ้ะแกะออกให้เพิ่นเมื่อวานยายมาลกหญ้าออกแล้วนี่หญ้าก็มักสิเกิดนี่นำจั่งซี้ล่ะนี่เห็นบ่หญ้าต้นเขียวๆยายก็ลกออกแกะใบล่างเพิ่นนำพร้อมแกะออกให้เพิ่นแกะออกแกะออกนี่สีควักควักแล้วพี่น้องจ้ะพ่อหญ้าเฮาก็ลกลกลกค้างไว้น้ำเฟืองน้ำหยังนี่จ้ะเพิ่นสิได้หัวใหญ่นี่แกะออกเลยจ้ะสีควักควักออกเลยจ้ะนี่ โอ้ยต้น ดูพี่น้องต้นใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่อีหลีปีนี้ ต้นใดเพิ่นเซ่เพิ่นส่วนยายก็สิเอาดิน ตลบเข้าไปจั่งซี้เลยจ้ะ ถอนหญ้าให้เพิ่นนำพร้อม ข้างถิ่มไว้นำเฟียงนี่แหละจ้ะ ฟางให้ มันเน่ามันก็สิงามบาดนี้ โอ้ใหญ่อีหลีเด้พี่น้องต้นใหญ่ต้นใหญ่ ดินเพิ่นหลวมเด้เพิ่นถืกปุ๋ยขี้ไก่ ขี้งัวปนกันแต่ฟื้นไว้แต่น้ำดินตั้งแต่ก่อนปลูกพี่น้อง โอ้ใหญ่อีหลีเด้ เบิ่งอยู่ในกล่องก็คือบ่ต้นใหญ่ลำบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ดู ขนาดปลูกคู่ยังต้นใหญ่เลยนี่ พุ่นน่ะจุกุจิกิจ้ะ นี่ ยายขี้คร้านแกะยายก็สัตว์สามเลยพุ่น งามขึ้นนำกันเสยเลยนี่เห็นบ่ แกะออกให้เพิ่นให้เพิ่นได้ซัด ยูดินใส่พร้อม ให้เพิ่นแน่นจ้ะ เพิ่นสิบ่ได้เซ่ได้ส่วนนะจ้ะ งามงามงามพี่น้องงามปีนี้มาดู มีแต่โคนใหญ่ๆ เป็นยายก็ปลูกห่างออกกว่าเก่าพร้อม โอ้ยถ้าเบิ่งหัวโลดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งหัวปีนี้โลดจ้า ปลูกไว้ถ้ากินเนาะ งามอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งแปลงนี่ดูนี่ แปลงนี่ก็บ่แพ้ เด้ อยายก็สิยามเวลาว่างๆยายก็สิมา หาโลกหญ้าโลกหยัง ออกให้เพิ่นสิ กำดิน มายุบมาย่อยให้เพิ่น ต้นใดเพิ่นเซดินมันหลวมเนาะ หลวมย้อนปุ๋ยย้อนฝุ่น บ่มันปุ๋ยละปุ๋ยคอกนี่ล่ะขี้ไก่ขี้หยังนี่เบิ่งดู กอนี่สี่ต้นพี่น้อง งามเสยเลยนี่ ก็สิคันงามปานนี้บ่ต้องห่วงเลี้ยงลงหัว ลงอยู่แล้วจ้ะนี่ นี่นี่ก็สองนี่ก็สอง <laughs> ยายเฮ็ดไปนี่ นี่ก็สองโอ้ยงามงามงามพี่น้อง สุดยอดสุดยอดของกระเทียมปีนี้จ้า ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง